โดน ปัดขวามาฮึบ โป้งเรียบร้อยจูบปากหมากระจายครับและจูบ
But if you close your
โอ้ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับ LFF Gaming เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล้างแค้นนะครับ ที่ผมไปแพ้ 3-2 ครับ ที่ผมบอกว่าในคลิปที่แล้วว่าจะมาท้า 1-1 นะครับ นี่ผมมาท้าแล้วนะ โอเคไป โดดไปก่อนเลยนะครับผม รอก่อนนะ หายังไม่เจอเลยตอนเนี้ย โอเคเห็นละ มา โดดปัดขวาไปโป้งยิงไปครับผมโดดปัดขวามาโป้งไปไป โดดปัดขวามาฮึบยังไงไม่ตายโดดขวามาฮึบไม่โดนครับยิงลมนะครับผม แกติดไอ้บอตดปาดซ้ายมาฮึบโป้ง ตดปาดซ้ายมาฮึบโป้งโอ้โหสวนกันอัดตัวไปก่อนฮึบโอ้โห โดนสวนมาหัวแตกนะครับผมตึงจัดนะครับผมคนนี้ มาที่เกมต่อไปนะผมก็ใช้ซองยาวนะมา บอกเลยครับเกมนี้ตึงมากครับ 1-1 เกมนี้แบบฝั่งนู้นก็ตึงเหมือนกันนะ ผลจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับโอเคมา ตดปัดขวามาฮึบโป้ง ตดปัดขวามาฮึบโป้งไม่โดน โอ้ยติดตัวขวามาฮึบตดปัดขวามาโป้งโอ้ยอัดตัวไปก่อน เฮ้ยตายไปก่อนนะครับ โอ้ย เขาเจ็บมากตัวปัดขวามาฮึบ โอ้ยยิงไม่ออกตดปัดมาตดปัดขวามาโป้งอุ้ยเข้าหัวไปเขาสวนมาผมตายเลยนะโอ้โห เสียดาย มาดูกันนะครับเราจะได้แต้มกลับมาสักแต้มหรือเปล่าโอ้โหโดนนำไป 2-0 ละโอเคมา แบบ แพ้รัวเลย2ตาเจอละ หวังว่าจะไม่เหลี่ยมนะเกมไม่เหลี่ยม ตนมาฮึบยิงไปก่อนปิดได้วอ โป้งยิงไปต่อนะผม มา อยู่ไหนวะเคยเจอละ ติดไหม โดดบัตรมาเฮ้ยตายไปก่อนนะครับ โดดบัตรขวามาโป้ง โดดบัตรขวามาโป้งไม่โดน โอเคโดดบัตรซ้ายมาฮึบโป้งยังไม่โดนโดดปลายมาโป้ง โอเคครับผม ไม่โดนสักนัดเลยครับยิงลมนะยิงนกครับโป้งยังไม่โดนปัดขวามาฮึบเรียบร้อยเข้าไป2 เม็ดไม่ตาย เจ็บนะนั่นบอกเลยคุณหมอครับมีคนเจ็บ พันยาไปก่อนนะ เดี๋ยวกับตายนะหัวแบบหมวกกับรูดอ่ะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับผม มายังโอเคมาละปัดขวาขวามาโอเคโป้งโหยหาไม่เจอตอนแรกหาไม่เจอนะโป้งโหยกับตายบอกเลยเจ็บนะ ปัดซ้ายมาโป้งไม่โดน ปัดซ้ายมาโป้งยังไม่โดน ปัดขวามาฮึบโป้งยังไม่โดนครับ ปัดขวามาฮึบ อยู่ไหนวะ เอาหายเฮ้ยยิงไปก่อนโอ้ยปัดซ้ายมา เฮ้ยหิวปัดขวามาโป้งเรียบร้อยหัวแตกครับผมกระบาลโยกนะครับ บอกเลยฮะ จะเป็นยังไงนะผลจะเป็นยังไงจะชนะหรือเปล่า หรือจะแพ้ตรงนี้เลยก็มาดูกันนะว่าจะชนะหรือจะแพ้เพราะคนนี้เขาตึงมากครับ ตึงปิยะมา ไหนวะโอเคตัวละ ตามมาไปก่อนนะครับมา ปัดซ้ายมาเฮ้ยโอ้ยยังไม่ทันโดดเลยครับถั่วแตกบอกเลยตึงว่ะโคตรตึงอ่ะมาที่เกมต่อไปกันเลยแล้วกัน เฮีย เมื่อกี้แบบอุ้ยชี้จะหัวไปนะเหลี่ยมนะนั่นเหลี่ยมนะเดี๋ยวมาโดดมาเออปัดขวามาโป้งไม่โดนโอ้ยโดนไปนะแต่ไม่ตายโป้งเจ็บนะเมื่อกี้เข้าหัวไป1 เม็ดนะแล้วก็เข้าต่อไปด้วยปัดซ้ายมาโป้งไปก่อน ปัดซ้ายมาปึ๊บอุ้ยยิงไม่ออกครับโอ้ยปั๊มยาก่อนนะเกือบตาย เขายิงโมเตอร์เกอร์มาเกือบตายเลย โอ้เกาะเกือบหายด้วยซ้ำเกาะไปก่อนโอเคได้ละปั๊มยานะ เสียวมากโอเคมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้ติด โอเคออกแล้วละตดปัดซ้ายมาโป้งยิงไม่โดน ปัดขวามา เฮ้ยปัดขวามาโป้งยิงไม่โดน ปัดขวามาเฮ้ยโป้งยิงไม่โดน ปัดขวามาเฮ้ย โป้งเรียบร้อยจูบปากมากระจายครับแล้วจูบแบบโคตรตึงโคตรก๊อตอ่ะ ครับผม LF Gaming ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยโอเคโดดมา ปัดขวามาฮึบโป้งยังไม่โดน ปัดซ้ายมา ปัดซ้ายมาโป้งยังไงโอ้โหไม่โดนปัดขวามาโป้งเรียบร้อยจูบปากหมากกระจายนัดเดียวเองนะ ตึงว่ะเอาเสมอแล้วหรอแป๊บนึงนะ บอกแล้วเราจะจูบสองแบบสองตารวดอ่ะมา โดดมาฮึบ ปัดขวามาครับ ไม่โดนเฮ้ย โอ้แต่เขาก็แบบดักไว้เลยอ่ะ ปัดซ้ายมาฮึบโป้งยังไม่โดน ปัดซ้ายมาโป้งยังไม่โดน ออกไปก่อนปัดซ้ายมาโป้งยังไม่โดนเฮ้ยโลกครับโลก อุ้ยเกือบตายนะนั่น ปัดซ้ายมาฮึบโป้งอุ้ยโดนยิงหลังมายิงนะไม่ตาย ปัดซ้ายมาฮึบโป้งยังไม่โดนปัดซ้ายมาโป้งยังไม่โดน เราจะไปทางขวาดีกว่านะปลอดภัยกว่าเยอะปัดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โคตรโลกอ่ะเปิดขวามาโป้งหัวตัวไป ปัดซ้ายมาโป้งโอ้โหพันยานะครับพันยานะรอไปก่อนนะครับใต้วอลดักไว้ก่อนนะ โอเคมา โอ้ยโคตรตึงอ่ะครับทุกคน LF Gaming ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยไม่คิดจะแบบจะตึงขนาดนี้เลยนะโอเคมาละขวามาโป้ง ขวามาโป้งยังไม่โดนโหติดไอวอลเปิดขวามาโป้งโหติดไอวอลปัดขวามาโป้งยังไงโอ้ย เฮ้ยเกือบตายโอ้ยปั๊มยาด่วนปั๊มยาด่วนคุณหมอครับผมเจ็บคุณหมอ เกือบตายนะนั่นโอเคมา ปัดขวามาโป้งไม่โดนปัดซ้ายมาโป้ง ติดไอวอล ออกมาอ้าวติดไอวอลไหนวะโอเคเจอละปัดซ้ายมาโป้งโหตัวไปปัดซ้ายมาโป้งไม่โดนโหตัวแตกนั่นตะปุนอุ้ยเกือบใจโป้งอุ้ยตัวโคตรแตกอะ ตัวจะแตกแล้วตัวคุณ โหปั๊มยาก่อนนะ โอเคออกมาละ ปัดขวามาโป้งยังไม่โดนปัดขวามาโป้งยังไม่โดน ปัดขวามาโป้งโหติดวอ เดี๋ยวมาโป้งสวนไป ไปไหนวะออกมา ไปไหนวะโอเคออกมาละปัดซ้ายมาโป้งเรียบร้อยหัวแตกครับผมหัวโยกไปดินอนนอนนั่นเองนะมากันต่อเลยละกันเดี๋ยวมาละ ฮึบโป้งยังไม่โดนปัดขวามาฮึบโป้งไม่โดนเกือบตายปัดขวามาโป้งยังไม่โดนปัดขวามาโป้งโอ้ย ปัดขวามาโป้งโอ้ยตัวไปเกือบแตกนะ โป้งโอ้ยตัวกับแตกละตัวจะแตกละแม่งเอ้ยเหลือ70มันยาไปก่อนโอเคปั๊มเกาะมาเปลี่ยนไปดิเอ้าก็ติดอะไรเนี่ยโอเคมา ฮึบตามไปก่อนเฮ้ยเหรียญมานั่น เป็นนั่นปัดขวามาเฮ้ยตามไปก่อนปัดขวามาโอ้โหติดได้วอ ออกไปปัดขวามาโป้งยังไม่โดน ปัดขวามาเฮ้ยเชี่ยมันมาพอดีเลย โอ้ยจะตายละจะตายละโอ้ดีนะยิงไม่โดน โอเคมา ปัดขวามาโป้งยิงไม่โดน อยู่ไหนวะ โอเคมา ปัดซ้ายมาฮึบโป้งยิงไม่โดน ฮึบปัดขวามาโป้งยิงไม่โดน อุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอเค กำลังมาโป้งอุ้ยตัวเกือบแตกกำลังมาโป้ง ปัดขวามาอุ้ยเชี่ยออกมาเกือบตายโอเคขึ้นมันนี้ก่อนนะครับแบบปะบ้วนต่อเลยมา อ้อมมาอยู่ไหนวะโป้งอุ้ยยิงไม่ออกครับโป้ง ปัดขวามาโป้ง โอเคอ้อมไปโป้งยิงไม่โดนเฮ้ยอุ้ยจะตายแล้ว โอ้ตัวจะแตก โอเคใต้วอลปิดไปโอเคมาฮึบ เอาอยู่ไหนวะฮึบ เสร็จละฮึบโป้งอ้าวเขาทำอะไรอ่ะไม่ยิงแล้วกันนะโอเคมาละ โดดมาดงดองครับโดดมาดงดองโดดมาฮึบ เอาหายโดดมาฮึบไปก่อนนะครับโดดมาโป้งยังไม่โดน โดดมาโป้งยังไม่โดน อ้อมไปอ้อมไปปัดขวามาโป้งยังไม่โดน ปัดขวามาอุ้ยระยะจูบเลยโดนระยะจูบเลยหัวแตกชา เสร็จละ ฮึบปัดขวามาฮึบโป้งอุ้ยไม่โดนปัดขวามาโป้ง ปัดขวามาฮึบโป้ง ปัดซ้ายมาโป้ง ปัดซ้ายมาโป้งร้อยตัวแตกไม่ปั๊มยาเรียบร้อยไปดินนะปัดขวามาโป้งไม่โดน ฮึบ ปัดขวามาโป้งอุ้ยเข้าตัวไปเน้นๆฮึบมา ปัดซ้ายมาปึ้มอุ้ยจะตายเกาะเกือบหลุดโหดูเกาะดิเหลืออยู่นิดเดียวปั๊มยาไปก่อนแล้วก็ซ่อมเกาะด้วย โอเคมา โอ้ยซ่อมเกาะซ่อมเกาะเดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะเดี๋ยวเราต้องซ่อมเกาะนะครับ เอา มันที่ซ่อมเกาะไม่มีหรือเปล่าปัดขวามาโป้งไม่โดนปัดขวามา เฮ้ยไปก่อนนะครับ ปัดขวามาฮึบโป้งยังไม่โดน ปัดขวามาฮึบโป้งเดี๋ยวไปปัดซ้ายโป้ง ปัดซ้ายโป้งโอ้ยตายละปัดซ้ายโป้ง มาปัดขวาโป้งโอ้ยที่โดนสวนมาเมื่อกี้กับตาย โป้งปัดขวาฮึบโป้ง ปัดขวาฮึบโป้งอุ้ยติดไอวอสองนัดไปเลย ปัดซ้ายโป้งสวนมาปัดขวาโป้งอุ้ยหมวกเกาะหลุดเกาะหลุดอู้จะตายแล้วโดนกัดตัวจะตายแล้วนะหมวกไปหาเลยนะ มาปัดขวา ฮึบเจอคนละปัดขวามาก อ้าวทำอะไรอยู่วะปั๊มยาหรือเปล่า โอเคน่าจะปั๊มยาโอเคปัดขวามาอ๋อเขาให้ยาเราไปเอาก่อนแล้วกันนะ มาแล้ว ปั๊มยาครับปั๊มยา โอเคมา ไปโป้ง ปัดขวามาโป้งติดแล้ววอ เฮ้ยติดปัดซ้ายมาฮึบตามมาก่อนปัดซ้ายมาฮึบ โป้งอุ้ยยิงไม่ออก อุ้ยลืมถือปืนถือวอมา โอ้เจ็บนะปัดซ้ายมาโป้ง ปัดซ้ายมาโป้งเรียบร้อย ตัวแตกเฮีย มาครับผมเราจะมาดูกันนะผลจะเป็นยังไงจะนำไป6-0 6-5เดี๋ยวจะโดนนำไป6-5นะครับมาปัดขวามาฮึบโป้งถูตัวเน้นๆปัดซ้ายมาโป้ง ยิงไม่โดนปัดซ้ายมายังไงครับยังไงปัดซ้ายมาโป้งโอ้ยิงไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนยิงไม่ออกครับ หูยิงแบบจี้มาอย่างเดียวเลย มาปัดขวา จุดไหนวะ ปัดขวามา โอ้ยโดนจี้มายิงไม่โดนทั้งนั้นเลยปัดขวาโป้ง ร้อยที่ผมไม่ตั้งว่าผมแบบซื้อไม่ทันนะครับเมื่อกี้เกมต่อไปกันเลยเกมสุดท้ายแล้วจะปิดฉากได้หรือเปล่าครับมารอดูกันว่าจะแบบโดนนำไป6-6เฮ้ยเดินตามไป6-6นะครับปัดขวามาฮึบ โป้งโอ้ยิงไม่โดน ปัดขวามาฮึบตามมาก่อน ปัดซ้ายมาฮึบโป้งโดดสวนมาเชี่ย เฮ้ยตามมาก่อนนะครับเดี๋ยวละ ปัดขวามาฮึบ โอ้ยยิงไม่ออกแบบ เกือบตายนะนั่น ปัญญาก่อนนะครับเจ็บ โหโอเคมา ปัดซ้ายมาฮึบเราสวนไปปุ้งยิงเข้าตัวไปเน้นๆ ตามไปก่อนนะ โอเค ฮึบ ฮึบ ปัดขวามาโป้งยิงไม่โดน ปัดขวามาโป้งอุ้ยตัวเน้นๆกับตาย ถูย โป้งอ๋อปั๊มยานะครับรอไปก่อน โอเคมา เฮียเมื่อกี้แบบเสียดายมากยิงไม่ออกกับปืนตอนนี้กดไม่ค่อยติดนะปุ่ม ฮึบเสร็จละปัดขวามาฮึบโป้ง ปัดซ้ายมายังไง โอ้ติดแล้ววอ มาปัดซ้ายมันยังไงครับเฮ้ยโป้งโอ้ยิงไม่โดนเจ็บปัดซ้ายมาโป้งกับตายปัดซ้ายมาโอ้ปัด ปั๊มยาก่อนนะครับ จะมาจบในเกมนี้เลยหรือเปล่าหรือจะโดนตามมาเป็น6-6ครับทุย6-6โอ เคมาปัดขวามา เฮ้ยตายมาก่อนปัดซ้ายมาฮึบตัวชนกันโป้งหูเข้ามาเป็นหนึ่งนัดนะครับกับตายเจ็บนะนั่น กับตายนะโอเค โดดมาฮึบ ไปก่อนโดดมา เฮ้ยยิงไม่ออกโดดมาโป้งโหยิงไม่ออกครับโคตรเสียดายเลยยิงโดนสักนัดเลยก็ไม่ติดมาโดดมาฮึบโป้งเอาต่อไปกระต่าย ฮึบซุ่มยิงสวนมา เอาไป ฮึบอ้าวเขาตายเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ผมด้วยนะครับผมก็มาล้างแค้นแล้วนะก็ชนะไปนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆผมจะมาแบบลงให้ทุกคนชมดูนะครับทุก2วันนะครับผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย